สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ นี่เลยจ้า วันนี้สาวปูได้ ฝักเหรียงมาอีกแล้วนะคะ น่าจะมีเมล็ดเต็มนะคะรอบนี้ สั่นๆและมีเสียงดัง เดี๋ยวให้ให้ฟัง ได้ยินกันไหมคะ มันมีเสียงนะ แสดงว่าเม็ดต้องเยอะต้องเต็มนะรอบนี้ นี่เลยจ้ะ ได้มานิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะแกะ แกะเอาเมล็ด เอาเพาะไว้แกงอีกนะคะทุกคน แกะกันดูก่อนนะคะทุกคนว่าจะได้เยอะขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะได้พอแกงอยู่นะคะ อืม แกะไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก <laughs> นี่นะออกมาแล้ว เม็ดดีนะทุกคน แต่ว่าเม็ดเล็กมาก แต่เม็ดดี อู้เม็ดดีลุงบ่าวมาดูเร็ว เม็ดดี เม็ดดีทั้งนั้นเลยนะไม่รีบ น่าจะได้เยอะ นี่ นี่ เม็ดดีนะคะทุกคน วิธีเพาะครั้งก่อนที่เพาะกับทรายสาวปูก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะคะ วิธีเพาะเมล็ด แต่ไม่แน่ใจว่าทำลงเพจหรือลง YouTube <laughs> ถ้าไม่มีในเพจก็ไปดูใน YouTube นะ นี่เลยจ้า เขี่ยออกมา เขี่ยออกมา เขี่ยออกมาแล้วก็เขี่ยออกมานะคะ ฝักก็คล้ายสตอเลยนะคะทุกคน ตอนที่ยังไม่แก่มันก็สีเขียวเหมือนสตอนะ นี่แต่พอมันแก่มันสุกมันก็มันก็จะเป็นฝักสีดำ ส่วนของลำต้นกับใบของต้นเหรียง ก็จะเหมือนเหมือนกับสตอเลยนะคะ ถ้าคนไม่รู้ก็คือจะแยกแยกไม่ออกนะว่าไหนต้นเหรียงต้นสตอ นี่จ้าเมล็ด หอมมาก ตอนเด็กๆชอบกินด้วยนะ ที่เปลือกตรงนี้มันเป็นแป้งนะทุกคน นี่นะ เปลือกตรงนี้มันเป็นแป้ง กินได้นะ มันก็อร่อย ตอนเด็กๆชอบกิน เดี๋ยวนะ จำรสชาติมันไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะชิม เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองชิมให้ดู ที่มันเป็นผงๆนะ มันไม่ออกอะไร <laughs> แต่มันหอมมาก ขอไม่ชวนกิน <laughs> แกะแบบนี้ดีกว่านะทุกคน จะได้มองเห็นกันด้วย นี่นะคะ จะได้เห็นทั้งคนได้ยินทั้งเสียง ผัดเผ็ดปลาหมึกอร่อยนะเพื่อนๆ หน่อเหรียงผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาหมึกใส่หน่อเหรียง กินอร่อยมากนะถ้าใครเคยกิน แกงกะทิเนื้อก็อร่อยนะทุกคน นี่เลยจ้า ค่อยขลิบเม็ดแล้วก็นำไปเพาะนะคะ อีกสามวันก็จะได้กิน ได้แค่นี้ก็พอกินแล้วนะคะสำหรับสองคนลุงบ่าว คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ